ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กับวันอังคารที่หนึ่ง สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มมีภาพมาติดตามลาวพัฒนากับเซียนนาดีต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับก่อนสิไปเบิ่งเฮากะมาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดกคหกหกครับลาวพัฒนาออกนะครับเนาะ สองเจ็ดสี่ หกศูนย์ห้า ครับส่วนเลขล่างก็ออกสี่หกนะครับเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เซียนนาดี ครับอาจารย์ไหนมาบนล่างวิ่งรูดแปดกับหนึ่ง ก็ถือว่าหลุดเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ เลขออกศูนย์ห้า สี่หก ครับอาจารย์จับมาบ่มีแต่ มีแต่ศูนย์สอง แปดศูนย์ นะครับ ธรรมดาเนาะครับเนาะก็มีเขามีหลุดนะครับ เอางวดวันพุธนะครับเนาะวันพุธที่สองปฏิภาณมาตามต่ออีกนะครับ วันพุธที่สอง สิงหาคมสค หก ครับ เซียนนาดีนะครับเนาะ ครับคือเก่านะครับ เอฟ ซี ครับบนล่าง บนล่างวิ่งลูด หนึ่งกับสอง ครับ ครับ เซียนนาดีเน้นที่หนึ่งนะครับ เน้นที่หนึ่ง ครับ สัตว์บ่ครับ เอฟ ซี ส่วนจับคู่เนาะครับเนาะ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับ หลักสอง สองห้า สองหก สองเจ็ด ครับอาจารย์ไหมากก็คือเก่านะพี่ ตัวกันเด้อครับเด้อตัวกันบ่เตรียมไว้พี่ กันเนาะครับเนาะ ศูนย์หก สองแปดนะครับ นี่คือตัวกันนะครับ ครับปานนี้ ตัวเน้นนะครับงวดนี้ เซียนนาดี นะครับ เน้นมาให้พร้อม ส่วนตัวเน้นนะครับเนาะ หนึ่งห้า หนึ่งหก นะครับ เน้นสองหางนี้นะครับ เอาคอยเขาปังๆเด้ออาจารย์เลยงวดนี้ <laughs> อาจารย์เซียนนาดีนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ เด้ออาจารย์เซียนนาดีนะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมาครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรให้ มันเข้าปังๆเด้องวดนี้เข้าปังๆเข้าตรงๆนะครับเนาะ เอฟ ซี จะได้โชคๆมันๆกัน นะครับ เอาวันพุธนะครับเนาะวันพุธที่สองเป็นงวดแรกของเดือนนะครับ พุธที่สองสิงหาคมหกหกนะครับลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับบนล่างวิ่งรูดหนึ่ง กับสองเน้นที่หนึ่งนะครับ จับคู่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองห้าสองหกสองเจ็ด เน้นหนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับเนาะ ครับส่วนตัวกันอาจารย์ให้มากกับศูนย์หก สองแปดนะครับ เอามักตัวใดสอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับเด้อ เอฟ ซี กลับตัวไว้นำก็ดีคือกันเนาะครับเนาะ เพื่อจะว่าบ่ได้เสียโอกาส นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับเอาเข้ามาแล้วคันมักคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเลยนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม